สวัสดีอยู่ไหนคะมิ้น
อยู่
โตเกียว <laughs> เห็นนู้นไหมคะ แสงไฟแวบๆโอ้ยมันไม่ชัดว่ะ มันคืออะไรวะ มันคืออะไรมิ้น
อะไรอ่ะ
โตเกียวทรี
เฮ้ยมึงก็ส่องโตเกียวสกายทีไปดิ
มันไม่ขึ้นดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปมุมที่ชัดๆแล้วจะถ่ายให้ ไม่มีอะไรทำนะคะ
อ้าวส่องไฟแดงไปก่อนไป
ตอนนี้เกือบตีเท่าไหร่ละตีหนึ่งกว่าๆแล้วปะ
อืม
ด้วยความแรดนะคะ ออกมาเดินไม่มีใครอยู่บนถนนเลย <laughs> ถ้ากูถูกฉุดเนี่ยไม่ต้องสงสัย <laughs> แต่ไม่มีใครทำอะไรเพราะมีหน้าตาเป็นอาวุธ <laughs> น้องมิ้นเป็นไงคะวันนี้เราเก่งสุด
อืมเก่งมาก
ๆนั่นไงข้าวซอยสีเขียว เจ๋งอะวันนี้ไม่มีหลงทางเลยเว้ย
เหรอ
เออ ระวังรถชนอย่างเดียวพอ มันเห็นโตเกียว เอ้ยนี่ไงนี่ไงเห็นสกายทีอะ
เฮ้ยมึงไฟเขียวจะจบแล้วอ่ะ มึงจะถ่ายปะวะ
นี่ไง กูแค่อย่างนี้แหละ แต่กูแค่อยากให้มันเห็นสกายทรีอะ
มึงมาแล้ว
ทำไงวะ เมื่อเหรอคะเราไม่เข้าซอยสีเขียวเหรอวะ
ไม่ใช่มึงไปถ่ายตรงนี้สิ
เห็นยังอ่ะ
กูถ่ายให้ไหม
คือมันเป็นวีดีโออยู่ นั่นน่ะ นั่นน่ะ แม่งไม่เห็น เดี๋ยวพรุ่งนี้
โคตรแอบแบวเลยอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้านะจ๊ะ ตอนนี้หิมะตก snow snow มิ้นเถอะเถอะ เนี่ย snow กันนิดหน่อย เดี๋ยวช็อตเดี๋ยวช็อต
เห็นเปล่า
กล้องลงมา กล้องลงมา in trend อีเหี้ยโคตรร้อน แต่ใส่เป็นบ๊อบ โคตรเล่นหนาวจริง